มติครม.ให้ประกันสังคมจ่ายเยียวยาโควิดผู้ประกันตนส่งเงินไม่ครบหกเดือนในมาตรา สามสิบสาม จ่ายรวบยอดครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวดีข่าวด่วนมาแจ้งผู้ประกันตนสำหรับเงินประกันสังคมที่รัฐบาลจะเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอนุมัติแล้วจ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วนจะเป็นผู้ประกันตนกลุ่มไหนมาลุ้นกันก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับมติครม.อนุมัติให้ประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินไม่ครบ หก เดือนรับทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมครม.อนุมัติความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนจึงทำให้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาทโดยครม.เห็นชอบโครงการชดเชยรายได้ลูกจ้างสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในส่วนนี้จะใช้งบเงินกู้ซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินมีจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนโดยสำนักงานประกันสังคมจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนคือตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมแต่จะจ่ายรวบครั้งเดียวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่างไรก็ตามรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ได้ระบุวันที่ว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มนี้ในวันใดหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับขอขอบคุณไทยรัฐออนไลน์สำหรับแหล่งข่าวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีล่าสุดที่ออกมาจากประกันสังคมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินไม่ครบ หก เดือนซึ่งวันนี้ครม.อนุมัติแล้วที่จะจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวดเดียวให้กับผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับเรียกว่านี่เป็นข่าวด่วนสดๆร้อนๆที่เพิ่งออกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดของการโอนเงินว่าจะเป็นวันไหนนั้นจะต้องรอทางกระทรวงการคลังและสำนักงานประกันสังคมได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเรารู้วันที่แน่นอนแล้วทางช่องจะไม่พลาดในการที่จะนำข่าวมาบอกพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในกลุ่มนี้แน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ